ไปเที <rural> ่ยวไหนกันมาบ้างพัก <a> ผ <reath> <together> ่อนน่ะเนาะพักผ่อนใช่เอาใช้เวลากับครอบครัวด้วยใช่ใช่ครับผมมีงานไหมช่วงปีใหม่ก็ก็หยุดพักผ่อนเนาะก็มีช่วงก่อนปีใหม่เลยก่อนปีใหม่จะมีงานอยู่ครับผมปีใหม่ก็จะแบบพักผ่อนใช่ครับตรงนี้งานแน่นไหมเรื่อยๆครับผมก็ยังจ้างได้อยู่ครับก็รู้สึก ดีใจครับผมอยากจะขอบคุณที่พี่แฟนคลับทุกคนที่แบบคอยสนับสนุนคอยให้การซัพพอร์ตเราให้ความรักกับเราครับผมแล้วก็อยากจะเหมือนตอบแทนสิ่งสิ่งนั้นก็คือเหมือนแบบทําให้ทุกคนมีความสุขที่สุดนะครับผมเรียกว่าแบบตื่นตันเกินคาดมากแล้วก็แบบรู้สึกขอบคุณทุกๆความรักที่แบบทุกคนมีให้ครับผมก็จะขอตอบแทนทุกคนในฐานะนักแสดงทําหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับให้สมกับความรักที่ทุกคนมอบให้ครับครับความเคลื่อนไหวต่างๆก็ สามารถติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของพวกเราได้เลยครับทุกช่องทางของมีไมวายชก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆมีอะไรผมมาเรื่อยๆมีเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยครับผมในมีไมวายมิวสิกด้วยก็กติดตามไดยนะครับใช่าแฟนมีดเพิ่งผ่านไปเมื่อกลางเดือนธันวาที่แล้วเนาะก็รู้สึกดีใจมากๆจริงๆผมแบบเหมือนทำตามความฝันเลยได้ร้องเพลงบนเวทีมีพี่ๆแฟนคลับทุกคนแบบคนเยอะมากนะครับผมก็ แล้วมันอย่างที่บอสบอกก็คือเหมือนเป็นความฝันของเราที่แบบวันหนึ่งเราอยากจะจัดแฟนมีอยากทําอะไรอย่างนี้ซึ่งพอเราได้ทำจริงๆเราก็รู้สึกดีใจมากก่อนก่อนเริ่มเนี่ยเราก็แบบคุยกันเราก็แบบเป็นห่วงว่ามันจะออกมาดีไหมแต่ว่าทุกคนพึงพองใจแล้วทุกคนแบบชอบผมก็รู้สึกว่าตื้นตใจครับผมมีม,ม,มีคู่เหรอครับผม ก็จะมีเ <t> ป็นทั้ง4คนเลยเนาะใช่ครับของบรรยากาศรัก The Series ทั้ง4คนเลยก็อาจจะมีไปต่างประเทศครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้คอนเฟิร์มว่าประเทศไหนบ้างก็รอติดตามทาง Official ครับผมแต่ก็ไปหลายประเทศอยู่นะฮะใช่ใช่ครับผมมีมีมีครับผมมีแพน